ลืมใส่คอนเทนต์ เอ้วีเวอร์ วีเวอร์ทำอะไรดิ วีเวอร์ทำอะไร วีเวอร์ทำอะไรครับ เราเล่นชิงช้ากันดีกว่า พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นี่อากาศดีนะวีเวอร์ มีแสงแดดด้วย ท้องฟ้าแจ่มใสมาก นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางที่ยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางที่ยากเพียงใด ความรักและความดีงาม ติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ เขารักพระองค์หมดทั้งดวงใจ พระองค์ประทานความหวังในใจ ข้าจะร้องสรรเสริญถวายแด่ พระองค์ พระกรุณานำข้าผ่านพ้น สิ่งเดิมเลยไป สิ่งใหม่ได้พบ ใจข้าร้องสรรอีอันนี้มันสกปรกอย่าไปจับมัน อันนี้ดีกว่า ใจข้าร้องสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลู ยา ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเติมความรักพระคุณ ข้าจะร้องสรรเสริญโมทนากับพระคุณ ไปดู see bug ปะไป go see ladybug Go see ladybug. We go see ladybug. Bug bug. We go see ladybug. ทรงนำข้าจากแดนคนตาย และทรงประทานให้ข้าเป็นไท บัดนี้ข้าร้องสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา Go see bug เหรอ Go see ladybug here. Look, ladybug. See here. Have ladybug. See ดีๆ Walk ดีๆ Go check check เหรอ แล้ว mommy check for you. See bug. Ladybug. Walk walk go see bug. Boo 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 bug. You talk bug come bug bug. Bug come bug bug bug. Ladybug come. Bug bug come. Ladybug ladybug come. Bug bug. E. Come here, Oliver. Ladybug, see ladybug. Bug bug. เห็นลูก bug หรือเปล่า Bug bug. Ladybug bug bug. ไม่เห็นมี bug เลย สงสัย bug มันหนาวโอลิเวอร์ Bug มันหนาวมั้ง Bug มันไม่อยู่ Bug มันหนาว Bug is cool. Bug go home. Bug bug. Bug bug. ไม่เห็น bug สักตัวเดียว Here. No. ไม่เห็นเราวิเวอร์ไม่เห็นมี bug เลยวันนี้อะแม้ว่ามันหนาวหรือเปล่า มันหนาวมาดูดีๆสิ เช็คดีๆ เช็คดีๆ Where ladybug? Bug. ไม่เห็นมี bug สักตัวเลย วันนั้นเราเจอตั้งสี่ตัวห้าตัวนะวิเวอร์เนาะ วันนี้ไม่เห็นมีสักตัวเดียว มันคูก้าวิเวอร์ มันอยู่ในบ้านแล้ว อันนี้ไปแทน Oh, is flower is beautiful, Oliver. Wow. Flower ไปแทนนะ ไม่เอาเหรอ ไว้ที่เดิมนะ บัก Go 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 Ladybug บักบัก ladybug บักบัก ladybug เบบัก ladybug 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 No how ไม่เห็นมีเลยว่า ไม่มี
บะ
นี่ต้นอะไรอ่ะ
บะบะ
ต้นดอกไม้สวยนะ
บะบะบะ
รถไฟ ไปแล้วรถไฟปูนปูน นี่มันต้นดอกซากุระเลย สวยจังเลยอู้พระเจ้าทรงสร้างต้นไม้
อืม
แต่ว่าเช็คดีๆ ladybug เนี่ยพี่ว่าจะดู bug หรือเปล่า มันอาจจะซ่อนแถวนี้ก็ได้นะพี่เปอร์ มันอาจจะอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะดูดีๆ เช็คดีๆ มันอาจจะซ่อนอยู่แถวต้นไม้ก็ได้นะ มันอาจจะเกาะแถวต้นไม้ก็ได้นะวีเวอร์ เช็คดีๆ ladybug มันอาจจะซ่อนอยู่แถวต้นไม้ก็ได้นะ ไม่มีสักตัวเดียว ไม่มีเลย Ladybug มาเล่นกับโอลิเวอร์หน่อย Ladybug Ladybug บักมาเล่นกับโอลิเวอร์หน่อยว่าเจอแล้วเหรอ เจอหรือยังครับ ไม่เจอ
นี่